หลักธรรมบำเพ็ญทรงคุณโสภา พระจริยวัตรที่แจ่มสดใส เยี่ยมยนต์พักแย้มงามแผ่น้ำพระทัยส่องสวัยแม้แดนป่าดง
พระราชดำริและแรงบันดาลใจ การสอน การอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์นั้น ควรใช้วิธีการปลูกฝัง ให้เด็กเห็นความสวยงาม ความน่าสนใจ และเกิดความปิติที่จะทำการอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป การใช้วิธีการสอน การอบรมที่ให้เกิดความรู้สึกกลัวว่าหากไม่อนุรักษ์ แล้วจะเกิดผลเสีย เกิดอันตรายแก่ตนเอง จะทำให้เกิดความเครียด ซึ่งจะเป็นผลเสียแก่ประเทศในระยะยาว โรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์ได้รับแรงบันดาลใจจากการสร้างจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่ใกล้ตัวนักเรียน ช่วยให้นักเรียนได้สัมผัสและเห็นคุณค่าของพืชพันธุ์ต่างๆอย่างใกล้ชิด การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จึงเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และมีความรู้สึกหวงแหนทรัพยากรของชาติ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างนักอนุรักษ์และนักพัฒนาที่ยั่งยืน นำไปสู่การสมัครสมาชิก เข้าร่วมสนองงานพระราชดำริงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์ได้สมัครเข้าร่วมสนองพระราชดำริ ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบุ่งขี้เหล็ก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการพรพัฒน์เกื้อทิติพร การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีเป้าหมายเพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากร ให้การสัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยได้สัมผัส การรู้จริงในสิ่งที่ไม่เคยได้รู้จริง เป็นปัจจัยสู่จินตนาการ เป็นเหตุแห่งความอาทร การุณ สรรพชีวิต และสรรพสิ่ง โดยโรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์มีพื้นที่ศึกษาสองพื้นที่ ได้แก่ พื้นที่ศึกษาหนึ่งและพื้นที่ศึกษาห้า พืชศึกษาของโรงเรียนคือโสมไทย ผู้เรียนได้ศึกษาธรรมชาติของพืช ด้านรูปร่าง รูปทรง สี ผิว เนื้อ ขนาด ของราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด รวมถึงนิเวศวิทยาชีวภาพและกายภาพ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งผลต่อผู้เรียนได้รับประโยชน์หลากหลายด้าน ด้านวิชาการ จากการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์ ด้านการบริหารและการจัดการ โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการหลายคณะ ตามแนวทางคู่มือการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดทำขึ้น จากนั้นผู้อำนวยการได้มีการประชุมชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกๆฝ่าย เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมอบหมายให้คณะครูทำงานเป็นทีม เพื่อขับเคลื่อนภารกิจการบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งนี้ คณะครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมกับคณะครูที่รับผิดชอบในแต่ละองค์ประกอบของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ห้า องค์ประกอบ ได้ร่วมกันวิเคราะห์ความสอดคล้อง ระหว่างตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำแผนผังมโนทัศน์ บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน รวมถึงการพัฒนาสื่อ ใบงาน ใบความรู้ โดยคำนึงถึงศักยภาพ และพัฒนาการในการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ตามองค์ประกอบงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามกรอบทั้ง ห้า องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง จัดทำป้ายชื่อพันไม้ องค์ประกอบที่สอง รวบรวมพันไม้เข้าปลูกในโรงเรียน องค์ประกอบที่สาม ศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ องค์ประกอบที่สี่ รายงานผลการเรียนรู้ และองค์ประกอบที่ห้า นำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ซึ่งเป็นการสร้างองค์ความรู้ และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยใช้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ นำพืชศึกษาโสมไทยมาพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ชาโสมไทย จากการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรบกลางอุปถัมภ์ได้เข้ารับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในครั้งนี้ นางสาวแสงระวีสายสุด ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผ้าเงี้ยงนางดำ ลายพระราชทาน ผ้าฝ้ายทอมือ อันเป็นอัตลักษณ์ของชาวอำเภอสูงเนิน ทั้งนี้ นางสาวปิยนุชเกิดสมบัติ และนายสิทธิชัยอโรคา ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอผลงานวิชาการ หัวข้อ องค์ประกอบที่สี่ รายงานผลการเรียนรู้ ในงานการประชุมวิชาการ และนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จากนั้น โรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรบกลางอุปถัมภ์ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และบูรณาการการจัดการเรียนรู้กับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าสู่มาตรฐานคุณภาพอพสท ในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ระดับเกียรติบัตร จึงดำเนินงานสานต่อ พัฒนาต่อในขั้นการขอรับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่ง โดยดำเนินการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเพิ่มเติม ในด้านที่หนึ่ง การบริหารและการจัดการ ด้านที่สอง การดำเนินงาน ห้า องค์ประกอบ พืชศึกษา การสำรวจและจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก สามสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ธรรมชาติแห่งชีวิต สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยว และประโยชน์แท้แก่มหาชน รวมถึงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น น่าอยู่ น่าศึกษาเรียนรู้ และยังเป็นแบบอย่างในการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้แก่โรงเรียนอื่นๆ และหน่วยงานที่มีคนสนใจเข้ามาศึกษาดูงาน ด้านภูมิปัญญา ผู้เรียนมีการต่อยอดองค์ความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ ยาหม่องน้ำโสมไทยเย็นใจ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ สร้างรายได้ในระหว่างเรียน และมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กับรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทั้งนี้ยังได้นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ้าเงี้ยงนางดำ มาทำเข็มกลัด ดอกโสมไทยจากผ้าเงี้ยงนางดำ ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกโสมไทย และนับว่าเป็นการพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ในขั้นการขอรับพระราชทานเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นายพรพัฒน์เกื้อทิติพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรบกลางอุปถัมภ์ เข้ารับพระราชทาน เกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่หนึ่ง เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่น อนุรักษ์ สรรพสิ่ง สรรพชีวิต ด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ หอประชุมอาคารศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ และนางจิราพรแต่งพลกรัง ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผ้าเงี้ยงนางดำ ลายพระราชทาน ผ้าฝ้ายทอมือ อันเป็นอัตลักษณ์ของชาวอำเภอสูงเนิน ทั้งนี้ผู้อำนวยการพรพัฒน์เกื้อทิติพร และนางสาวพรพิมลราชเทียน ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอผลงานวิชาการ เรื่องหวนดูทรัพย์สิ่งสินตน สู่การบริหารและการจัดการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอาคารศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อีกทั้งยังได้ร่วมจัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ในงานประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทย หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน ซึ่งทางโรงเรียนได้นำยาหม่องน้ำสูตรเย็นที่ใช้สารสกัดจากใบโสมไทย ซึ่งเป็นพืชศึกษา ชาโสมไทย เข็มกลัดดอกโสมไทยจากผ้าเงี้ยงนางดำ พันไม้ดอง พันไม้แห้ง พันไม้เฉพาะส่วน สมุดบันทึกข้อมูลพันไม้ ก จุดเจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม ภาพวาดทางพฤกษศาสตร์ หนังสือเล่มเล็ก และรายงานต่างๆ ครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายสุภีศรีพาย รองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ และรองศาสตราจารย์ดรอมรรัตน์โมรี ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสทคลองไผ่ และคณะ รวมถึงครู นักเรียน ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการ และให้กำลังใจคณะครู นักเรียน ที่นำผลงานมาจัดแสดง ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนผู้อำนวยการพรพัฒน์เกื้อทิติพร ได้เผยแพร่งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในการเป็นวิทยากร การอบรมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินงานตามแนวทางงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยมีนางพร้อมบุญรักสุระ รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ เป็นประธานในพิธีเปิด ในโอกาสนี้ได้บรรยายในหัวข้อ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน บูรณาการสู่การจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ ผ่านระบบ Zoom Meeting อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับเชิญให้ไปจัดแสดงและนำเสนอผลงาน ถ่ายทอดประสบการณ์ ในงานการประชุมวิชาการ และนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เช่น การประชุมวิชาการ และนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาค ครั้งที่ แปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ ถึง สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ นางนภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ และคณะได้มาเยี่ยมชมนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน พร้อมทั้งให้กำลังใจคณะครูและนักเรียน ณ อพสทคลองไผ่ ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อสร้างความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม และสร้างนวัตกรรม ความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมแคนทารี โคราช ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการปลูกฝังผู้เรียนตั้งแต่วัยเด็ก ส่งผลให้ผู้เรียนรัก หวงแหน เห็นคุณค่า ประโยชน์ของพันไม้และทรัพยากร เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์และทรัพยากรของชาติ เป็นคนดี มีวินัย มีระเบียบ มีความอดทน รู้รักสามัคคี และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข